สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขึ้น สิบ ค่ำเดือน สาม ปีชวด ตามปฏิทินโหร นะตามปฏิทินโหร นะครับ วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะสามารถทำการมงคลได้ ในวันนี้ นะครับเปิดถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ หรือไม่คุณก็ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะตาดีได้ตาร้ายเสียเป็นธรรมดา นะครับ ถ้าบางคนฤกษ์สะดวก ถ้าคุณใช้ฤกษ์สะดวกปุ๊บ เอ๊ะชีวิตดีนะราบรื่น นะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆเออแสดงว่าฤกษ์สะดวกช่วงนั้นคุณดีใช่ไหมเดี๋ยวพอคุณฤกษ์สะดวกปุ๊บโอ้มีแต่เรื่องปัญหา นะเดี๋ยวก็ซ่อมนู่นซ่อมนี่มีแต่เรื่องแหมแสดงว่า ช่วงนั้นนี่คุณซวยอะนะเออ โดนฤกษ์ที่ไม่ดี นะ โอเคนะครับ อันเนี้ย <coughs> มาถึง ความฝันกันก่อนเลยนะครับสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นสิบค่ำเนี่ย จะมีลักษณะเหมือนขึ้นเจ็ดค่ำคือฝัน จะดีหรือร้ายเนี่ยก็จะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมดเลย นะเพราะฉะนั้นคุณก็ ฝันให้ดีเข้าไว้ <laughs> นะเออ ถ้าใครอยากฝันนะมีวิธีนะคุณได้ฝันแน่ เออ ก่อนนอนคุณต้องตีลังกาก่อน สักสองสามรอบ นะของอาจารย์รอบหนึ่งก็ <laughs> ไม่ต้องลุก รอบตีลังการอบหนึ่งก็ไม่ต้องลุกเลย มัน เลือดเลือดเออคุณต้องหาเวลานะให้เลือดไปเลี้ยงสมองนะไม่ นั่นนั่นแล้วเออ เลือดไปไปเลี้ยงสมองนี่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะ โอเคนะครับมาถึงใส่เสื้อผ้า ชุดใหม่ประจำในวัน <coughs> ศุกร์นะ มีทรัพย์มาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นโรคทรัพย์จางนะให้คุณใส่เสื้อผ้าในวันนี้จะดีนะครับ สระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวัน ศุกร์ก็มีลาภ ตัดผมใหม่วันศุกร์ก็มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์ก็จะเสียทรัพย์ นะในดวงชะตา มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อน เซียมซีประจำในวันนี้นะครับเขย่าก่อนติ๊กตอกติ๊กตอก วันนี้ได้ใบที่สิบเจ็ด โชคชะตาของท่านในช่วงนี้สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีนะครับบรรดาผู้ที่ไม่ประสงค์ดีลุกคืบเข้ามาให้ท่านระวังตัวไว้นะอยู่อยู่ด้วยความสงบ นะครับแล้วก็เลือกจังหวะที่เหมาะสมกลับมาตั้งหลักก่อน สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้คุณต้องรอคอยไปอีกสักระยะหนึ่งถึงจะสำเร็จ ในเรื่องของความรักดูภายนอกก็เหมือนกับมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน นะครับแต่ภายในนั้นไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเลยสุดท้ายก็ต้องเลิกลาหย่าร้างกัน นะ ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ อาจเกิดปัญหา นะครับ ไม่ได้รับผลกำไรตามที่คาดหวังเอาไว้นะในดวงชะตา สิ่งที่ คาดหวัง บอกไปแล้วนะ การงานยังคงต้องรอต่อไปนะครับในเรื่องของ คะแนนสอบวันนี้ไม่ดีนะ นะไม่ค่อยดีอาจจะสอบไม่ผ่านด้วยซ้ำ นะเพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งใจทำต่อไปเลยนะครับ มาถึงช่วง ปรากฏการณ์ผ่าดาว today Day กันเลย ปรากฏการณ์ผ่าดาว today Day ในวันศุกร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสีที่ ควรเว้นเลยก็คือสีดำสีดำเว้นนะครับไม่ดีเพราะเป็นกาลกินีสัญจรในดวงชะตา นะสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียวเป็นต้น สีที่ดีสุดเลย นะครับในวันนี้ก็คือสีชมพู นะสีชมพู สีรองลงมาคือ สีส้มสีหมากสุกได้ทิศที่ดีก็มีตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ทิศตะวันตกนะเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ดาวอังคารเป็นสีเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีสุดๆอังคารเกี่ยวข้องกับความขยันขันแข็ง นะครับลุย นะถ้าใครพูดดีเท่าไหร่เท่ากันพร้อมที่จะลุยเต็มที่เลย นะแต่ถ้าใครพูดไม่ดีเนี่ย มีเรื่องแน่นะคนวันอังคารเป็นแบบนี้ นะแต่ส่วนคนวันเสาร์มักจะเป็นคนที่ซื่อบื้อประมาณเนี้ย นะเออความรู้สึกช้าไปบ้างนะ วันนี้คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับคุณจะมีความคลั่งไคล้และศรัทธา ในสิ่งต่างๆมันจะเกิดความเสียหายต้องระมัดระวังไว้นิดนึง โดยเฉพาะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ไม่ควรเสี่ยงโชค นะครับเพราะว่าไม่มีโชคนะดวงไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นควรอยู่เฉยๆดีที่สุด นะครับแต่คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยวันนี้สามารถเสี่ยงโชคได้นะ ชะตาชีวิตในวันนี้โดยรวมเนี่ยนะครับแต่ในเรื่องของหน้าที่การงานก็ยังไปได้เรื่อยๆ นะครับแต่ในเรื่องการเงินรู้สึกว่าเบื่อเหลือเกิน รายได้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ได้น้อย นะบางคนก็ได้มากได้น้อยนะบางคนก็ทำงานแบบงานเยอะเหลือเกินนะแต่ผลตอบแทนทำไมมัน มันช่างน้อยซะเหลือเกิน นะเอออย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์ดูห้าร้อยใช่ไหมแต่ช่วงนี้งานคนมาดูเพียบ นะมีสามร้อยคิวยาวเหยียดเลย <laughs> ผมว่าแหมเหนื่อยนะเหนื่อยเท่าเดิมนะ แต่กำไรไม่ค่อยมีใจเห็นนะนะในเรื่องของกำไรนะก็ไม่เป็นไรนะเออสักระยะหนึ่งครับ โอเคนะในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคมนะครับในดวงชะตาเนี่ยก็ให้เราระมัดระวังเพื่อนฝูงอาจจะไว้ใจไม่ค่อยได้ นะครับอาจจะมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงกับคุณ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการติดต่อเจรจาต่างๆนะครับก็มีโอกาสที่จะติดต่อเข้ามาในวันนี้ด้วย นะอาจจะเป็นในเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ในเรื่องของงานติดต่อเข้ามาก็ได้ ความรักก็ถือว่ามีความรักความสามัคคีกันอยู่ดี ในดวงชะตา นะครับให้ระวังในเรื่องของการเดินทางจะเกิดอุบัติเหตุการเดินทางไกล นะครับหรือหรือการเล่นสนุกสนานจนมากจนเกินไปอาจจะเกิดผลเสีย นะครับในเรื่องของสุขภาพมีเรื่องพลัดพรากสูญเสียต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยอย่างที่บอกยังมีความมั่นคงอยู่ นะในเรื่องของโชคลาภก็พอที่จะมีเข้ามาบ้าง นะครับในดวงชะตาวันนี้อิทธิพลของดาวพระจันทร์เนี่ยก็จะทับกับดาวมฤตยูนะ จันทร์ทับมฤตยูในเวลาตีสามสามสิบเอ็ดนาทีกลางคืน นอนเถอะ <laughs> คุณอาจจะนอนละเมอก็ได้ <laughs> <laughs> นะเออเป็นคนที่คิดอะไรทำอะไรไม่ค่อยซ้ำแบบใคร ในดวงชะตานะครับ อารมณ์มักจะแปรปรวนได้ง่าย นะ ชอบ เวลานอนก็ชอบพลิกแพงตะแคง เป็นงั้นไปในดวงชะตา เออนอนดิ้นเนาะนอนดิ้น <laughs> ถีบตกเตียง <laughs> โอเค นะ อันนี้มาถึง มาดูตามลัคนาราศีกันเลยนะครับ จะมาเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษ ราศีเมษวันนี้ ในเรื่องของการงานนะครับ คุณจะต้องขยันขันแข็งให้เต็มที่ จะประสบผลความสำเร็จ ดาวประจำตัวดีเลิศประเสริฐศรี เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สีทนได้ หาคุณเต็มที่ ไม่ต้องห่วงในดวงชะตา นะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องเสียเงินด้วย มันก็จะมีเรื่องเสียเงินด้วยเช่นกัน นะ ดาวการเงินในวันนี้ก็ถือว่าได้เงิน นะครับ ประสบผลความสำเร็จดีในดวงชะตานะ ญาติพี่น้องก็สนับสนุนในเรื่องของการเงินหรือช่วยเหลือนะครับ หรือคุณอาจจะเอาบ้านที่อยู่อาศัยนี่เป็นออฟฟิศเป็นที่ทำงานก็ได้ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในดวงชะตาคุณเนี่ยในเรื่องของงานวันนี้ไม่ค่อยดี มีเรื่องเสียหายเรื่องการงานต้องระวังให้มาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ค่อยดีต้องระวัง ในเรื่องของการเงินพุธอยู่ภพสู่พระ วันนี้การเงินก็ถือว่ายังดีมีความมั่นคงอยู่ นะครับ แต่ให้ระวังในเรื่องของงาน ความรักของคุณในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ โชคลาภไม่ควรเสี่ยงโชค เพราะไม่มีโชคนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ราศีเมถุนเนี่ยวันนี้คุณเนี่ยจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่เลย นะครับ การงานก็ติดขัด มีอุปสรรค นะ ดาวการเงินคุณเนี่ยก็ไปอยู่วินาศ จ่ายแล้วก็มั่นคง มั่นคงดีไหม ในดวงชะตาคุณ นะ ก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จดีในดวงชะตานะ ต่อมาเลย เออจันทร์อยู่ลาภาจันทร์อยู่พายังยังไม่ได้ย้ายนะ เดี๋ยวดูไดอารี่ของ ว่า เออจันทร์ย้ายแล้วย้ายแล้วยี่สิบสอง ใช่อันนั้นเป็นของวัน พฤหัสเพราะฉะนั้นคุณยังมีรายจ่ายอยู่นะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ โอเค ต่อมาต่อมา ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยเป็นปฐมเกณฑ์นะครับ ดาวประจำตัวอยู่ภพลาภะ ถือว่าวันนี้คุณก็จะมีโชคลาภที่ดี จะมีตำแหน่งหน้าที่การงาน อำนาจวาสนาที่ดี การงานก็สมัครงานได้งานด้วยนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยก็ได้คนรัก ซึ่งเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากิน ดีในดวงชะตา การเงินคุณก็มีรายจ่ายไปกับเพศตรงข้าม แต่ก็จะมีโอกาสได้กลับเข้ามาด้วย นะ ในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวราศี สิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่ในภพอาริ นะครับต้องระวังอุบัติเหตุอุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆในเรื่องของการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายวันนี้คุณจ่ายมากด้วย นะครับต้องรัดเข็มขัดให้ดีในดวงชะตาอาจจะมีงานอะไรติดต่อเข้ามาเป็นงานลับๆนะครับเออจะรับขนาดไหนก็แล้วแต่ก็ดูให้ดีแล้วกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้างานนั้น ไม่ค่อยดีเสี่ยงอย่าไปทำดีที่สุดในดวงชะตาของคุณนะครับในวันนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กัน ราศีกันในวันนี้การงานคุณก็ถือว่ามีความมั่นคงดีจะมีทรัพย์สินมีเงินมีทอง นะครับระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีในดวงชะตาของคุณนะอุปสรรคปัญหาต่างๆจะทำให้คุณประสบผลความสำเร็จ ในดวงชะตาแล้วก็จะมีโชคลาภนะครับในเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือที่ดีด้วย นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ราศีตุลเนี่ยดวงคุณเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยไปอยู่ ในภพมรณะ นะครับ คือในดวงชะตาของคุณเนี่ยการงานก็ถือว่ามีความมั่นคงดี ทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับติดต่องานทางไกลเป็นผลดีนะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคดีความ ไว้ด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกดวงคุณในเรื่องของ การงานนะครับดาวพระอาทิตย์คุณอยู่ในภพสัจจะวันนี้การงานก็ถือว่าเป็นปกติคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะครับในดวงชะตาคนโสดมีโอกาสอยู่แล้วนะที่มีคนจะเข้ามาติดต่อพูดคุยกับคุณ นะก็จะมีความรักเข้ามา ในเรื่องของการเงินพฤหัสบดีในวันนี้ก็ถือว่าการเงินก็ได้รับการสนับสนุนดีมีรายได้เข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูดวงของคุณเนี่ยวันนี้ในเรื่องของการงานดาวพุธอยู่ในภพกระดุมพระนะครับได้เงินจากงานการงานวันนี้ก็จะมั่นคงดี ประสบผลความสำเร็จการเงินอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องอดทนในการหาเงินหาทองนิดนึง นะครับ ส่วนในเรื่องของ ความรักดาวศุกร์ ดาวปัตตานีอยู่ในภพกระดุมพระ นะเพราะฉะนั้นในช่วงที่คุณจะเป็นคนที่รักตัวเองมาก นะครับแต่คนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ราศีมังกรวันนี้นะในเรื่องของการเงินคุณจะต้องขยันขันแข็งให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับการเงินก็มีรายจ่ายนะให้ระวังอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะการเสี่ยงโชคการพนันต่างๆวันนี้อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ ต้องระวังให้มากในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมดวงคุณวันนี้เนี่ยนะในเรื่องของการเงินก็ยังมีรายจ่ายอยู่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่การงานถือว่าดีมาก สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องในเรื่องใดก็แล้วแต่ นะต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง นะครับแต่งานดีในวันนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนดวงคุณในเรื่องของงานวันนี้ก็ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนส่งเสริม ในเรื่องของการงาน นะครับการเงินมีโชคลาภเข้ามาวันนี้เต็มที่เลยในดวงในดวงชะตาแต่ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่ามีโอกาสพลิกผันได้เสมอ ในดวงชะตาของคุณ นะ โอเคนะครับอันนี้ครบแล้วทั้ง สิบสองราศีนะเออเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติม นะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ใบที่หนึ่งนะครับ ชึบ ใบที่สอง ชึบ ใบที่สาม โอเคนะครับ ให้เวลาสิบวินะเริ่ม เจ๊กโงสาสี่โงฉิกป่วยเก้าจับนะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า เด็กถือไม้เท้านะเพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่ได้รับข่าวคราวที่ดี ในดวงชะตาการงานก็จะพบช่องทางงานใหม่ๆที่จะมีผลกำไรเข้ามาด้วย ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าได้ข่าวดีเรื่องเงิน นะครับในด้านของความรักก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นรักครั้งใหม่ด้วยเช่นกัน นะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะวันนี้คุณได้ก็ เด็กถือถ้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณก็จะมีความสุขจะมีโชคลาภร้อยเข้ามานะครับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง ของสวยของงามการออกแบบตกแต่งต่างๆถือว่าดี ในเรื่องของการเงินก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับยังสนุกในการใช้จ่ายในเรื่องของเงินทองอยู่นะส่วนในเรื่องของความรักก็แบบค่อยเป็นค่อยไป นะครับไม่ได้รีบร้อนในเรื่องของความรักนะรีบไม่ได้นะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้เพราะ สี่ดาบนะ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาคุณเนี่ยในเรื่องของการงานถือว่ายังเหมือนเดิม นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักคุณอาจจะคิดทบทวนในเรื่องต่างๆนะที่จะปรับปรุงแก้ไขต่างๆในเรื่องของการเงินนะครับก็ดูนิ่งๆแต่จะมีรายได้เข้ามาในภายหลัง ในเรื่องของความรักนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่พักฟื้น นะซ่อมแซมหัวใจนะครับแล้วค่อยเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆในเรื่องของความรักของคุณนะ โอเคนะครับ อันนี้คือคำทำนายโดยรวมนะทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ ติดต่อมาได้นะครับ เออแต่รอคิวนิดนึง นะ เออ ยาวงานทำไม่ทัน <laughs> ทำงานไม่ทันนะ เออถ้าใครสนใจบูชาวัตถุมงคลนะครับ มหายันต่างๆ เสริมดวงชะตาก็ติดต่อมานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ